จุดประสงค์ของการถูกรับขึ้นไปค่ะ อะไรคือหัวใจของจุดประสงค์ที่พระเจ้า กล่าวถึงและพระเจ้าประทานสิ่งนี้ให้กับคริสตจักรของพระองค์คือการถูกรับขึ้นไปก่อนวันคืนที่โหดร้ายจะมาถึงหรือว่ายุคเข็ญยุคมหากาลียุคยุคภัยพิบัติยุคกันดารอาหารยุคการข่มเหง3 ปีครึ่งเป็นมหาแห่งการทนทุกข์นะและพระเจ้าจะมารับเราก่อนวันคืนที่โหดร้ายนั้นจะมาถึงแค่เพียงพริบตาเดียวกับพริบตาเดียวที่พระเจ้ามารักนานถูกรับขึ้นไปไม่ได้น่ากลัวเลยอย่างที่คิดก็คือพริบตาเดียวเองนะมีอยู่แต่การถูกรับขึ้นไปนี่มีหลายรูปแบบหลายอย่างในพระคัมภีร์ที่เกิดขึ้นมาแล้วและในอนาคตจะเกิดขึ้นอีกที่เคยเกิดขึ้นในพระคัมภีร์มาแล้วหลายคนอยู่ที่ถูกรับขึ้นไปนะเดี๋ยวพี่เจน แบ่งปันลึกเข้าไปอีกนะคะและที่มีการรับมาอีกรับไปแล้วก็รับมาและจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกนะนี่ตรงนี้เป็นแผนการของพระเจ้าค่ะเป็นแผนการของพระองค์ที่พระองค์จัดสรรจัดเตรียมไว้ให้กับผู้ที่รักพระองค์และผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์เหมือนของขวัญล้ำค่าหรือว่าเป็นรางวัลที่พระเจ้าให้กับผู้เชื่อที่สัตย์ซื่อกับพระองค์เพื่อจะหลีกหนีกับเหตุการณ์ทนทุกข์มาดูพระคัมภีร์1เทสะโลนิกาบทที่5ค่ะอ่านข้อ1ถึงข้อ6พี่น้องทั้งหลายเราไม่จำเป็นต้องเขียนบอกท่านว่าเป็นวันเวลาใดเพราะท่านรู้ดีว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาถึงเหมือนอะไรเหมือนขโมยค่ะในยามวิกาลขณะที่ผู้คนกำลังพูดกันว่าสงบสุขและปลอดภัย ขณะนั้น หายนะก็มาถึงพวกเขาในฉับพลัน เหมือนการเจ็บท้องจะคลอด ก็เกิดขึ้นกับหญิงมีครรภ์และคน เหล่านั้นก็จะหนีไม่พ้นค่ะพี่น้องทั้งหลายท่านไม่ได้อยู่ในความมืดเพื่อว่าวันนั้นจะ ไม่ทำให้ท่านประหลาดใจเหมือนขโมยมาพวกท่านล้วนเป็นลูกของความสว่างเป็นลูกของกลางวันเราไม่ได้เป็นของกลางคืนหรือของความมืด ฉะนั้นเราอย่าเหมือนคนอื่นๆที่หลับไหลแต่จงตื่นตัวพระเจ้าบอกให้เราตื่นตัวและควบคุมตนเองควบคุมอะไรควบคุมเนื้อหนังของเราควบคุมความรู้สึกที่มันไม่ถูกต้องนะควบคุมตนเอง เพราะผู้ที่หลับ ก็หลับเวลากลางคืนผู้ที่เมาไม้ก็เมาไม้ตอนกลางวัน แต่เพราะเราอยู่ฝ่ายกลางวัน ให้เรารู้จักบังคับตนสวมความเชื่อและความรักเป็นเกราะกำบังอกมีความหวังใจในความรอดเป็นหมวกเหล็กค่ะเพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงกำหนดให้เราเผชิญพระพิโรธแต่ทรงให้รับความรอดโดยทางองค์พระเยซูคริสต์ของเรานะข้อ17พี่เจนอ่านคร่าวๆให้นะ17จงอธิษฐานอยู่เสมอ ข้อ19บอกว่าอย่าดับไฟแห่งพระวิญญาณ นั่นคือคำสั่งค่ะพระเจ้าสั่งเราตรงนี้ค่ะพระองค์กล่าวถึงวันที่ยิ่งใหญ่คนที่เชื่อในพระองค์และซื่อสัตย์นะจะถูกรับขึ้นไปก่อนวันคืนที่โหดร้ายจะมาถึงแห่งการทนทุกข์เป็นความทุกข์ยากลำบากเรียกกันหลายชื่อมากกาลียุคก็ใช่ มหากาลียุคก็ใช่เรื่องของการหนีจากพ้นภัยเหล่านั้นที่พระเจ้าเทถ้วยพระพิโรธลงมาและจุดประสงค์ของพระเจ้า ที่มารับเราขึ้นไปเพราะอะไรรู้เปล่า คำตอบง่ายๆก็คือพระเจ้ารักเราค่ะนะพระเจ้ารักเรามากๆและพระองค์คิดถึงเราพระองค์อยากอยู่ร่วมกับคริสตจักรพระองค์อยากอยู่ร่วมกับบุตรของพระองค์ลูกของพระองค์ค่ะพระเจ้าอยากมารับเราเพราะพระเจ้าอยากอยู่กับเราค่ะพระเจ้าคิดถึงเราพระเจ้ารักเราค่ะนั่นคือคำตอบง่ายๆจุดประสงค์ของพระเจ้าคือพระองค์รักเราพระองค์ไม่อยากให้เราอยู่ในการทนทุกข์เหตุการณ์ทนทุกข์เหล่านั้นและพระเจ้าคิดถึงเราอยากอยู่ร่วมกับคริสตจักรของพระองค์นะไม่ใช่ผู้เชื่อทุกคนจะถูกรับขึ้นไปนะมาดูพระคำตรงนี้นะไม่ใช่ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ผู้เชื่อทุกคนจะถูกรับขึ้นไปนะลูกาบทที่21ข้อ36จงเฝ้าระวังอยู่เสมอและอธิษฐานเผื่อท่านจะสามารถรอดพ้นจากสิ่งทั้งปวงตรงนี้พระองค์ตรัสนี่หมายถึงเหตุการณ์ทนทุกข์ที่ว่า7ปีนะทั้งปวงที่กำลังจะเกิดขึ้นและเพื่อท่านจะสามารถยืนอยู่ต่อหน้าบุตรมนุษย์ได้ยืนต่อหน้าบุตรมนุษย์คือพระเยซูคริสต์นะก็ เราต้องเฝ้าระวังนี่เป็นคำสั่งนะไม่ใช่ทุกคนจะได้ถูกรับขึ้นไปนะพระคัมภีร์ตรงนี้บอกเราชัดเจนว่านะว่าอะไรรู้ป่ะว่ามีแต่ผู้เชื่อที่เฝ้าระวังและอธิษฐานอย่างต่อเนื่องเท่านั้นที่จะได้รับขึ้นไปนะเพื่ออะไรเพื่อจะหลบหนีจากเหตุการณ์มหากาลยุคครั้งใหญ่หลวงถ้าสมมตินะว่าทุกคนที่เรียกตัวเองว่าผู้เชื่อหรือคริสเตียนถูกรับขึ้นไปหมดใช่ไหมพระเจ้าก็ไม่ต้องสั่งให้เราเฝ้าระวังพระเจ้าก็ไม่ต้องสั่งให้เราอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีความจำเป็นสิเพราะว่าใครๆก็ถูกรับไปหมดแค่ชื่อได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนก็ได้รับกันไปหมดมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิคะ1โครินธ์บทที่15 51 ถึงข้อ 52 ค่ะ ฟังเถิด ข้าพเจ้าจะบอกข้อล้ำลึกแก่ท่าน คือเราจะไม่ล่วงลับกันทั้งหมด แต่พวกเราทั้งหมดจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ชั่วแวบตา ในพริบตาเดียว เมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย เพราะเสียงแตรจะดังขึ้น คนตายจะถูกทำให้เป็นขึ้นแบบไม่เสื่อมสลาย และเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าจะประทานร่างกายใหม่ให้กับเรา พระเจ้าจะให้ร่างกายอมตะให้กับเรา เราไม่ต้องอยู่ในสภาพเนื้อหนังหรือร่างกายที่ทำมาจากเรือนดินนี้อีกต่อไป พระเจ้าประทานสิ่งใหม่ๆให้กับเราคือร่างกายใหม่ มาดูพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ 10 ข้อ 7 ตรงนี้เป็นเสียงแตรแห่งการพิพากษาค่ะ อันนี้เมื่อกี้ที่อ่านไปนั้นเป็นเสียงแตรแห่งความรอด เมื่อกี้พระคัมภีร์ 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 51 ถึง 52 เป็นเสียงแตรแห่งความรอด แล้วพระคัมภีร์วิวรณ์ตรงนี้เป็นเสียงแตรแห่งการพิพากษา มาอ่านข้อ 7 ค่ะ วิวรณ์บทที่ 10 ข้อ 7 ค่ะ กล่าวว่า แต่ในวันที่ทูตสวรรค์องค์ที่ 7 จะเป่าแตรนั้น แผนการอันล้ำลึกของพระเจ้าก็จะสำเร็จตามที่พระองค์ได้ทรงประกาศไว้แก่เราผู้เผยพระวจนะ ผู้รับใช้ของพระองค์ การที่ผู้เชื่อเฝ้าระวังอยู่เสมอนะ อธิษฐานอยู่เสมออย่างต่อเนื่อง อธิษฐานแบบไม่ลดละ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำหรับการถูกรับขึ้นไปค่ะ และส่วนที่เราจะต้องทำ ฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 14 นะ จงเพียรพยายามที่จะอยู่อย่างสงบสุขร่วมกับคนทั้งปวง และเป็นผู้บริสุทธิ์ สำคัญมากการดำเนินชีวิต เพราะปราศจากความบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีใครจะได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย พี่น้องคะ พระเจ้าเน้นความบริสุทธิ์ เราเฝ้าระวัง เราอธิษฐาน เราเฝ้าเดี่ยว แต่ประกอบด้วยการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ค่ะ พระเจ้า require ตรงนี้ พระเจ้า request ตรงนี้ การดำเนินชีวิตบริสุทธิ์ โอเคค่ะ วันนี้จบแค่นี้ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ